สวัสดีค่ะป้าแจ๋วน้องลลิตาจ้าค่ะมื้อนี้วันเกิดแพรวพราวเนาะค่ะอันป้าแจ๋วก็ได้เฮ็ดข้าวมันไก่ให้อันโรงทานเพิ่นเนาะค่ะบาดนี้อันนี้จะของขวัญแพรวพราวค่ะนี่ป้าแจ๋วบ่อันบ่อันใดไม่หยังให้น้องเนาะค่ะก็จะสิเอาหยังให้เพราะว่าเพิ่นอันมีครบทุกอย่างแล้วเนาะค่ะป้าแจ๋วก็เลยเฮ็ดอันช่อช่อดอกไม้ให้เพิ่นเนาะค่ะกับกับมีเค้กไปให้เพิ่นไป
ไป
ไปเลยค่ะ บ่นำหนาว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ออกก่อนเนี่ย เดี๋ยวห่วย
ค่ะ
เอาเอา ไป
เอาบ่ได้ดอกพี่มันได้เป่าคือเก่า
อืม ใบที่เราก็เล่นม่วง
Happy birthday จ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะป้าด
สิเอาหยังไห้ว่าไม่เนี่ยเอาไห้
อุ้ย
ก็เลยเอาช่อดอกไม้
อืมเอาเงินให้กันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณนะคะ
กับเค้กจ้าบ่ดอกบ่ได้เป่าดอกบ่เป่าดอก
บ่เป่าดอกมันเป่าหลายแล้ว
แม่นเป่าหลายแล้ว
โอเคขอบคุณ
กับ
พี่สาวนะคะ
ค่ะ กะขอให้น้องสาวแพรวพราวเนาะค่ะกะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขายร่ำรวยเนาะค่ะกะชื่อเสียง ให้ชื่อเสียงดังๆเนาะค่ะ
สาธุค่ะ
ค้าขายร่ำรวยนะคะ
สาธุค่ะขอบคุณสร้อยคอสองเส้นด้วยนะคะ
จ้า
เป็นของขวัญวันเกิดก็บอกว่าป้าแจ๋วป้าอ้วนป้าหญิงคืนเต้น
จ้ารอบรอบที่ห้า
อัน อันนี้ก็จะได้ขึ้นในเล่ามือแล้วขึ้นไล่สดล่ะพี่น้อง
วันที่สิบห้าเด้อค่ะพระเจ้าจะขึ้นเวที
สิบเจ็ดกับวันแน่
ค่ะว่าคืนละเด้อรักฐานรอบที่ห้าแหม่
วันที่สิบเจ็ด เอาเอารอบสิบห้าเพิ่น confirm แล้วเด้อว่ารอบสิบห้าเพิ่นสิขึ้น
จะให้อันเจ้อ้วนขึ้นน้ำ
อ่ะ สิขึ้นไปเฮ็ดหยังล่ะ
ใส่ชุดแดนเซอร์กันเจ้อ้วนเจ้หญิง
เออคือน้ำการเบิร์ดเด้อเจ๊หญิงก็ได้เด้อเจ๊หญิงเลย
ป้าแจ๋ว สู้ขึ้นเลย
ใส่สูทขึ้นไปเต้นให้เราเป็นผู้ร้องมูจอเป็นผู้เต้น ที่เป็นตะเบิงเนาะ
เหี่ยวเฮียอยู่ดอกนี่เสื้อสิจบเพลง เตาหัว เออ
เอาเบิ่งไว้เบิ่งไว้เพิ่นเว้ายืนยันละเด้อ
โอ้ยหอนหลาย
ก็ต้องขอบคุณอ่า ข้าวมันไก่จากป้าแจ๋วน้ำนะคะขอบคุณข้าวมันไก่จากป้าแจ๋วด้วยเพิ่นเฮ็ดน้ำกินแซ่บพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่แพงชูรส
เออ ฝากฝากอันนี้ไว้ให้แน่ ถ่ายให้ถ่ายให้แจ๋วแหน่เดี๋ยวเขาจะ
อืม อันนั้นห้องไผบัดนี้
เขาเจ๊อ้วน
เอาของเจ๊อ้วนบ่นี่
จ้า
ค่ะ
ยังใส่ร้ายด้วยจ้า
จ้า มาเด้อไปสิกินเค้กจะเป็นหลาย
มันมันอาจจะขวาขึ้นอยู่อ่ะ
ก็จะจะให้ลูกเรากินให้เราล่ะพี่น้องลูกหลานเต็มอยู่แม่แจกพี่เกาค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มากๆร่างกายแข็งแรงค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยจ้า
ค่ะ ช่วยไปด้วยกันนี่แหละ
อ่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าแจ๋วก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวค่ะส้มป้าแจ๋วรอบที่สิบห้าเนาะค่ะ
แน่นอนนะคะ
ค่ะ
รอติดตามค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หลังจากที่อันป้าแจ๋วอันให้ของขวัญแพรวพราวแล้วเนาะค่ะกะเฮ็ดลงทานแล้วล่ะค่ะบานนี้กะ อันเก็บของเรียบร้อยค่ะ บานนี้ก็จะพาน้องย่างเหรียญเนาะค่ะเพราะว่าป้าแจ๋วป้อนเขาแล้วมาหันนี่พาอีหนูย่างเหรียญก่อนแล้วก็มาแรง อีหนูก็จะไปนอนกับพ่อกับแม่เพิ่นเนาะค่ะป้าแจ๋วก็จะพาน้องย่างเลาะตาการเนาะลูกเนาะ อาจารย์เอ๋คุณลุงอยู่ไหนคะอ่ะคุณลุงหนูอยู่ไหนคะ อีหนูจะร่างกับไผ่ลูกมาแรง บ่บ่บ่ ไอ้ก็อาศบตา ปิ้งปิ้ง อ่ะอาศบตา ปิ้ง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  อ่ะกินข้าวแล้วก็ล่องแข้งล่องขา ล่องไปหาสองขาเอินเตินก็เอินเตินเอินเติน โอ้ยมาเลี้ยงปลากินหอดได้บาทเนี่ย มาเลี้ยงปลากินหอดอีหนูนอนแล้วปะเนาะ ไปคุณลุงยังเลยเนาะ พาคุณหนูเดินเล่นก่อนค่ะ คุณลุงสวัสดีก่อน สวัสดี เอฟ ซี ลูก <laughs> เมื่อแรงนาริตาก็จะไปนอนกับพ่อกับแม่เพิ่นเนาะค่ะปากอะ นอนกับคุณลุงก็คิดถึงฮอดก็สิกินฮอดร้านหน่อยได้บ้าน กินฮอดร้านหน่อยได้บ้านอะจึงจึงจึงอะจึงไปย่างเลยพ่อปะ ย่างเลย โทษเอ้ยกินมาเล่นน้ำนอนนะกินเอ้ย เล่นน้ำนอนแน่ กินเอ้ยกินเล่นน้ำนอนนะกินเอ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อคือมีลูกโป่งมา เฮ้อ เฮ้ยคือมีลูกโป่งว่ะ ลูกโป่งลูกโป่ง
เอาเอาเอาแอบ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 
เว้ย คือมีลูกโป่งเล่นว่า
ฮะ
เดี๋ยวหน่อยเร็ว นี่ไม่อยากนอนเร็ว
เดี๋ยวน้องมึงอยากได้ปะ แม่
อ่ะ หนูเล่นน้ำแน่จ้าเอ้ยกินจ้าเอ้ยกินจ้า เอ้ยกินจ้า จังหน่อยพอก็ไปเขาก็จะมาเอาราคาเพิ่นพากันไปให้อันอาหารป่า นอกนอนรับเลยว่าเดี๋ยวไปนำ อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ย อ่ะสบตาปิ้ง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  อ่ะสบตาปิ้ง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  สบตาปิ้งปิ้งโอ๊ยทำอะไรก็สิขอเงิน
เบิดเว้น
หนู ไหนคะคุณลุง คุณลุงตะเอ
ละ ละเอ้ย
บอกเอฟ
หนู
ซี สิตอนเย็นหนูจะนอนกับใครคะ เอฟ ซี ค่ะ ตอนเย็นหนูจะนอนกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อีกสี่ห้าวันถึงจะมาหาคุณลุงกับคุณป้าค่ะบอก เอฟ ซี ค่ะ นาริตะ บอก เอฟ ซี ค่ะ เอา ลองกินไม่จะนอนกันเร็ว
ผีไม่อยู่ทางผี
อืม
ไม่อยู่ทางผีอ๋อ
<laughs>
มันเลยเดี๋ยวเบิ่งห้องอยู่ทาง
ไม่อยากทองเร็วเร็ว ตาเอ ตาเอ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 หุ่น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  ว้ายอะฉบตาปิ้ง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 ใส่พริกเกนสิ
กินเขาวไว้บักหลายท้องไข่ตะปะเลย
เออ สบตาปิ้ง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 อะปิ้ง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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย อมนิ้วมือให้ยังลูก
จะอมเมื่อไรลูกเอาเอาเออ
จะ อะสบตาก่อนสบตาปิ้งปิ้งปิ้ง โอ้
อืม นี่ยังไง
เห็นหมา
อืม อืม
เห็นหมาจ้า กินข้าวแล้วก็ย่างย่อยแล้วลูกเนาะ
ไอ้ ใจ
กินข้าวแล้วก็ย่างห้วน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  ได้กินคือเล่นเป็นวะ
อืม
ได้กินคือเล่นเป็นวะ สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ พ่อกับแม่หนูหอใส่แล้วเนาะ มา
อืม
อิหยังลูก อิหยังจ้า มาหันนี่ยาตัวกระโทรมา
อืม
โทรมาถามว่าอีหนูตื่นละบ่สันอีหนูยาตัวโทรหาอีหนู สิคิดหอดร้านเนี่ยเนาะ <laughs> อาจารย์คุณลุงขา คุณลุงนาริตาขา จ้าเอ๋ กิน กินกินมาจ้าน้องกันหรือกิน
อืม
กินมาจ้าน้องกันหน่อยเร็ว
เห็นจะหนัง
จ้าน้องกันหน่อย
อืม
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
อืม
จ้าเอ๋ เออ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 ยุงผมป่า
เห็นไหม
อืม มาไผคือแดงดิ
สนใจ สนใจมาบ่ลูก หื
ไอ้ลูกเอ้ยโอ้แขวยาวแล้วเว้ย
จังหน่อยกันกะยำได้พวนพวนกินเล่นยังไงกินนะ พวน
อืม
เอ้าเนาะ ห่อนคักห่อนเนี่ย บ่ได้ซีมเขามันไกลจะคำเลยหรอกเลยบ่อยากเฮ็ดแล้วก็บ่อยากเนาะ
เป็นว่าอยาก
บ้านนี้เบิดละอยากได้บาทค่าเขามันไก่ เฮ็ดเขามันไก่แจกหลายบ่ได้ของทานหลาย ลูกชิ้นก็หลายอยู่คุ้มค่าอยู่
อืม
ตะเอ๋
อยากเรียนน้ำใหญ่ล่ะ
อืม มันไม่เห็นว่า อืมใส่รองเท้าคือพุ่นเด้อใส่รองเท้าคือพุ่นเด้อ
บายบายน้องมัน
อืม
ไปเบิ่งกันบายบาย
บ๊ายบายเฮ็ดหยังกิน
ให้ใจไปเก็บเห็ด
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้า นาริตะจัง
นั่นแหละ
นาริตะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวหนูมาหาใหม่นะคะ หนูจะนอนกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คืนนี้สวัสดีค่ะ